บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้โอกาสเรา ในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวในความผิดพลาดของมนุษย์ นะ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั่นก็คือ การเตาบัต หรือการสารภาพผิดนั้นนะครับเป็นประตูแห่งการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า ยาอายุฮัลลาซีนาอามานู ตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนาซูฮา นะโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงให้มีการเตาบัตสารภาพผิดอย่างจริงจังเถิดนะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะลบล้างความผิดของพวกสุเจ้า นี่ก็ให้เห็นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เรานั้น นะเมื่อกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดพลาดแล้วก็ให้เราทำการรีบเตาบัต กลับหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงให้อภัย นะซึ่งจะเห็นได้ว่าการเตาบัตนั้นนะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้ที่กระทำความผิดที่ดีที่สุดก็คือผู้ที่สำนึกนะในความผิดของเขานะและก็กลับหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่รอซูลุลลอฮ์ยังได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างประตูแห่งการเตาบัต นะครับประตูแห่งการสารภาพผิดนั้น ซึ่งมีระยะทางเท่ากับการเดินถึงเจ็ดสิบปี นะ ประตูอันนี้จะถูกสร้างที่ทิศตะวันตกนะครับและก็ยังคงเปิด นะ ต่อไปจนถึงวันกิยามะฮ์หลังจากนั้นประตูนี้ก็จะปิด นี่เป็นการให้เห็นว่าประตูแห่งการเตาบัตนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปิดกว้าง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงดีใจกับบ่าวของพระองค์นะครับที่เขานั้นนะยอมสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ในความผิดของเขา ยังเห็นได้ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าชายคนหนึ่งนะครับที่เขาเดินไป ทะเลทรายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พาหนะของเขาอูฐของเขานั้นได้หนีไปจากเขานะทำให้เขามีความหมดหวัง นะและหลังจากนั้นเขาก็ปักนอนอยู่ใต้ต้นไม้ นะครับนะ เขาคงคิดว่าเขานั้นคงจะไปไม่รอดนะชีวิตของเขานั้นนะครับแต่พอหลังจากนั้นเปิ้นเขาตื่นขึ้นมานะครับ เขาก็เห็นอูฐของเขานะถูกลำเอาไว้ นะนี่คือความดีใจของชายคนนี้ที่เขาได้เห็นอูฐของเขาที่มีอา อาหารมีเสบียงนะครับอยู่ที่พาหนะของเขา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺทรงดีใจกว่ากับชายผู้นี้นะครับที่เขาปอบปานาของเขาเสียด้วยซ้ำนี่คือให้เห็นที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับยังทรงเมตตาบ่าวของพระองค์นะครับที่จะ เห็นถึงการ ที่เขากลับเนื้อกลับตัวของเขา นะครับ และก็เรามาดูถึงการที่เราจะเป็นผู้ที่สารภาพผิดนั้นมีเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับก็มีอยู่สี่ประการประการที่หนึ่งก็คือว่า เราจะต้องหยุดกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดพลาด นะครับ คือจะไม่ไปทำนะครับประการที่สองก็คือเราจะต้องมีความเสียใจนะครับสิ่งที่เราทำมาแล้วนะครับในความผิดของเรา ประการที่สามก็คือเราจะไม่หวนกลับไปทำในสิ่งที่เป็นความผิดอันนั้นอีกนะครับ ประการที่สี่เป็นฮักกุนอาดัมนะครับถ้าหากว่าเราไป ผิดสัญญาหรือว่าเราไป ทำร้ายหรือว่าเราไปทำให้เขาเสียหายก็จะต้องไปก็คืน อภัยจากผู้ที่เรา ละเมิดเขานะครับนี่คือให้เห็นถึงเงื่อนไขของการตอบัตนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรับการตอบัตของเรา ฉะนั้นมนุษย์นั้นนะครับยอมที่จะมีความผิดพลาดแม้กระทั่งนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเองนั้นนะครับซึ่งเขาได้ฝ่าฝืนในการไปกิน ผลไม้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง ลงโทษให้มาอยู่บนโลกดุนยานี้ แต่ว่านบีอาดัมเองก็แสดงความ เสียใจนะเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับที่ท่านกระทำการฝ่าฝืนในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือให้เห็นว่ามนุษย์นั้นยอมที่จะหนีไม่พ้นในเรื่องของความผิดพลาดแต่ทำอย่างไรที่เราจะต้องรับสารภาพในความผิดของเรานะครับโดยกับการตอบัตที่จะไม่กระทำในสิ่งที่เป็นความผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปิดประตูแห่งการตอบัตอยู่ตลอดเวลานะจนกระทั่งว่าลมหายใจของเรานะครับอยู่ไกลกับคอห้อยของเราแล้วนะอันอัลลอฮฺจะไม่ทรงรับแล้วหรือว่าวันกิยามะฮ์เกิดขึ้นแล้วอัลลอฮฺจะไม่ทรงรับแล้วแต่ตอนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเปิดโอกาสให้ เรานั้นได้ รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการที่เราตอบัตนั้นจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่นะครับมุ่งมั่นอยู่ในความดีนะครับและเราจะเป็นผู้ที่ทำให้ ตัวของเรานะครับผู้อื่นนั้นนะครับก็ได้รับความดีไปด้วยด้วยกับการที่เรามุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติความดีเพราะฉะนั้นก็ขอว่า เราทุกคนนะครับเมื่อกระทำความผิดแล้วนั้นก็ขอว่าให้เราหันมาสู่การตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเราที่จะเป็นบ่าวที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอควักนะครับในการนะซีฮะห์ตัวของผมและกับพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์